เอาเอา ของใหญ่พี่น้องของใหญ่มาแล้ว นี่ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะพามาใส่เบ็ดครับ เหยื่อเขียดพี่น้อง เหยื่อเขียดครับ ประมาณยี่สิบหลังพี่น้องเบ็ดยี่สิบหลังครับ นี่ครับมาแก้มือไม้ ไม้ไม้น้ำท่วมนะพี่น้องแต่มื้อนี้น้ำก็หลายครับ แต่ผมจะเอาเขียดมาลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได เพราะว่า น้ำขึ้นแห้งพี่น้องเบิ่งน้ำ ปุ่นครับ เพราะว่าผมต้องบุกปลา บุกปลาไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาลุ้นน้ำกันครับ หลังแรกพี่น้อง หลังแรกครับ เอานี่เลยพี่น้องเลย
นี่นะดิ้นอย่างนี้นะแจ๋ว พักเดียวมันก็มาแล้ว <laughs> ไอชอนนะ
เรียบร้อยครับหลังแรก หลังแรกครับ กินนิดเดียวเลยพี่น้อง รุ่นต่อไปครับหลังสองพี่น้อง นี่ครับ หลังสองเด้อพี่น้อง ไปนี่เลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอโตใส่ก่อนครับมืดแล้วครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาพอกันครับว่าจะมีความหมานบ่ครับไปเลยครับ ยามเช้าๆพี่น้อง มายามเบ็ดกันครับ ว่าจะเป็นยังไงพี่น้อง ไปเบื้องหลังแรกกันเลยครับ เห็นดึงอยู่ไปแล้วบ่ ไม่รู้แล้วบ่พี่น้อง หลังนี้ครับพี่น้องดึงอยู่ เดี๋ยวเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว แต้มแรกพี่น้อง หลังนี้ เงียบครับพี่น้อง โอ้ตีอยู่พี่น้องมันทำพอติด ห้อยตีอยู่ครับ นี่ ห้อยตีอยู่ เบื้องหลังต่อไปครับ หลังสองก็เงียบ ร้อนพี่น้อง หลังสองเงียบเขียดเนี่ยคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ
ดึงอ่ะ
เบื้องหลังนี่พี่น้องอยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง อะไรดึงอะ
โอ้ย
รถพี่น้องเอ้ย
โอ้ย หลุดยากอีกแล้ว น่าจะได้ตัวตัวตัวเนี้ย <laughs> โอ้
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยอากาศดีครับ ดูบรรยากาศไหมครับ พี่น้องมาเบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง เบื้องหลังนี้ครับพี่น้องบันเทิงแล้วบันเทิงแล้ว โอ้ อดมันคือดึงแบบนี้ พี่น้องพี่น้อง เอาเอา ของใหญ่พี่น้องของใหญ่มาแล้ว นี่ครับพี่น้อง โอ้บันเทิงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง อยู่ในป่าได้พี่น้องนี่นี่ครับ ไม้ เดี๋ยวผมขอตัวเก็บกันครับ นี่เตรียมที่สองเลยพี่น้องโอเคครับพี่น้อง บันเทิงแล้วครับ หลุดบ่พี่น้องแล้วนี่เบิ่งพี่น้องห้อยดึง โอ้ยหลุดอีหลีพี่น้องเอ้ย หลุดครับ นี่ หลุดหลายหลังอยู่พี่น้อง บ่ได้มายามยามคืนครับ พี่น้องหลังนี้คือ พันคักเถอะอยู่บ่น้อเนาะ คือพันคักเถอะพี่น้องอยู่บ่ โอ้ยหลุดอีกแล้วมั้งนี่ หลุดอีกพี่น้องเอ้ย หลุดอีกครับโอ้ยหลุดหลายหลัง ครับผม หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ยหลุดเบิด น่าเสียดายครับ หลังนี้คือสิบอยู่ของจังได หลุดคือเก่าพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปยอดกัน ครับพี่น้อง ได้สองตัวครับมื้อนี้ก็ถือว่าบ่พลาดครับเบ็ดยี่สิบหลังอันนี้ครับใส่สวยๆเลย นี่ครับ ใส่สวยๆเลย นี่ตัวนึงครับ นี่ รุดลายหลังอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมจะมาแก้มืออยู่ นี่ใส่สวยๆครับพี่น้องอันนี้เหยื่อเขียดเด้อพี่น้อง เหยื่อเขียด เหยื่อเขียดเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะเอาเหยื่อหยังมา เล่นงานมัน ติดตามครับคลิปหน้าอย่าลืม เพราะว่าช่วงนี้น้ำขึ้นแห้งเดี๋ยวน้ำลดจังหน่อยนี่ สิพาพี่น้องมา เมียนอีกครับพี่น้องนี่ครับ ใส่สวยๆเด้อพี่น้อง ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวปูอีสานคักๆกับฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อน จะได้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้บ่าวปูนำเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ